พาส่องแบรนด์เนมของ Rihanna นี่สิเศรษฐีนีตัวจริง สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะและนี่คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้โมสจะพาทุกคนไปส่องแบรนด์เนมของแม่ค้า เอ๊ะ หรือนักร้อง เอ๊ะ หรือแม่ค้า ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ก็คือ Rihanna นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เธอได้ไปแสดงนะใน Half Time ของ Super Bowl มาบอกเลยว่าสุดปังนะคะ แม่ค้าก็คือแม่ค้านางก็คือหยิบแป้ง Fenty Beauty ค่ะ tap โชว์ไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแป้งตอนนั้นก็คือขายระเบิดระเบ้อนะคะ นี่คือแบบความเจ๋งทั้งในฝั่งของการเป็นนักธุรกิจของเธอ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาส่องใน part แฟชั่นของ Rihanna กันว่าเธอใช้อะไรบ้างแล้วมีอันไหนที่มันแบบโอ้โห อันเนี้ยใบเนี้ยมันสุดจริงใบนี้มันตัวแม่จริงๆ ไปดูกันค่ะ เริ่มแรกค่ะจะพาไปชมคอลเลกชัน Hermes เนี่ยของ Rihanna กันก่อนเลย ซึ่งเธอเนี่ยชอบใช้ผ้าพันคอของ Hermes มากๆนะหลายคนน่าจะเคยเห็นว่าเธอชอบเอามาโพกหัวเอามาพันคออะไรอย่างเงี้ยไปดูว่าผืนไหนปังค่ะ Holaaa! บอกเลยว่า Rihanna เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบจับคู่นะคะพวกผ้าไหม พวกผ้าพันคออะไรต่างๆของ Hermes นะคะกับชุดของเธอเป็นอย่างมากเลย โดยที่ลักษณะหรือว่าสไตล์ที่ Rihanna มักจะเลือกมาใช้ค่ะ ก็จะเป็นภาพพิมพ์จากยุค 70 บ้าง 80 บ้างนะคะ และนี่ก็คือเป็นลุคต่างๆ ที่เธอเอาผ้าพันคอมาใช้ styling ในเสื้อผ้าในลุคของเธอค่ะลุคต่อไปค่ะ อันนี้เนี่ยเราจะโฉบไปกันที่แบรนด์ Chanel บ้าง หลายคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า Rihanna เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แบบใกล้ชิดแน่นแฟ้นนะคะกับคาร์ล ลากาเฟลมากๆนะคะทำให้เธอเนี่ยก็แสดงตัวหลายครั้งว่าเธอเป็นแฟนของแบรนด์ Chanel ตัวจริง โดยการที่บอกว่าเธอแสดงตัวเนี่ยมันก็มีหลายครั้งที่เธอออกงานนะคะเสื้อผ้า Total Look จะเป็น Chanel ทั้งหมดเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลุคแบบ 90 บ้างนะคะ Y2K บ้างนะคะหรือว่าแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยที่ไปถ่ายแบบให้กับ A$AP Rocky นะคะเธอก็เลือกลุคที่เป็นแบบ Chanel ทั้งลุคเลย ไปดูกันค่ะว่าลุคของเธอที่แต่งใน Chanel เนี่ยเก๋แค่ไหน Holaaa! อย่างล่าสุดนี้นะคะเธอก็ถือกระเป๋า Chanel Duffel Bag นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าสีม่วงสไตล์วินเทจนะคะถือปุ๊บเนี่ยเด่นมาแต่ไกลเลย รวมถึงมีอีกหลายๆรูปถ่ายเลยนะคะที่ตัว Rihanna เองเนี่ยถ่ายรูปคู่กับคาร์ล ลากาเฟลนะ แต่เธอก็ไม่ได้เป็นแฟนแฟชั่นแค่แบรนด์ของ Hermes แล้วก็แบรนด์ Chanel เท่านั้นนะ ในฝั่งของ Dior เนี่ย Rihanna ก็ถือกระเป๋าของ Dior บ่อยอยู่เหมือนกันนะคะมีหลายๆรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นที่แบบโอ้โหเป็นตำนานมานะคะมาจนถึงรุ่นปัจจุบันอย่างเช่น Dior Bobby เนี่ยก็เห็น Rihanna ถือกันด้วย นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีคอลเลกชันกระเป๋าต่างๆที่เห็นได้ประปรายนะคะอย่างเช่นตัวคอลเลกชัน Lady Dior เนี่ยก็แอบเห็นว่า Rihanna เนี่ยถือสี metallic นะคะเป็นกระเป๋า Lady Dior ที่คิดว่าน่าจะเป็น Limited Edition เนี่ยถ้าดูจากรูปไกลๆแล้ว และหลายคนก็จะเห็นว่าเธอใช้กระเป๋า Bobby เนี่ยบ่อยมากๆนะคะ styling ต่างๆ ก็จะเน้นเป็นการแบบสะพายแบบ cross body นะ ยิ่งกระเป๋า Dior ที่เป็นลาย oblique ต่างๆเนี่ยพอเอามาใส่กับยีนแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันเก๋สุดๆจริงๆค่ะและแบรนด์ต่อมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ louis vuitton นั่นเอง แน่นอนสายแฟร์จะไม่พูดถึง louis vuitton ได้ไง เราจะเห็นภาพว่า Rihanna เนี่ยออกงานพร้อมกับกระเป๋า louis vuitton เนี่ยหลายใบเลยทีเดียว แล้วก็แต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีความทั้งแบบคลาสสิกเอยรุ่นวินเทจเอยรุ่นหายากเอยไปจนถึงรุ่นใหม่ที่อัปเดตคอลเลกชันเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นกระเป๋าใบนี้เนี่ยที่หน้าตาคล้ายๆกับกระเป๋า Keep All นะคะแต่ว่าวัสดุเนี่ยจะเป็นตัว PVC สีใสๆนะคะแล้วก็พิมพ์ลายโลโก้ monogram นะคะของแบรนด์ louis vuitton เอาไว้ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกใบหนึ่งที่เธอถือปุ๊บเนี่ยคนตามหากันให้ควักเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าที่ใส่อะไรลงไปเนี่ยบ่งบอกฐานะเลยนะคะข้างในถืออะไรอยู่เห็นทั้งหมดนะ จะเป็น feel เหมือนของการ styling มากกว่าเนาะด้านในน่าจะไม่ใช่ของที่ใช้งานจริง แต่น่าจะเป็นของที่ใส่เพื่อให้ถ่ายรูปออกมาแล้วมันดูคุมโทน สังเกตได้จากของข้างในจะเป็นสีขาวทั้งหมด แล้วชุดของเธอที่ถืออยู่ก็เป็นสีขาวทั้งหมดเช่นเดียวกัน ส่วนใบอื่นๆค่ะ ก็จะเป็นลาย monogram ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Alma BB นะคะที่คุณ Rihanna ถืออยู่สะพายข้างตัวนี้นะคะหลักๆแล้วนะคะก็จะเห็นว่า Rihanna เนี่ยแต่งตัวก็จะเน้นสีแบบสีดำนะคะสีน้ำตาลนะคะสี earth tone หรือว่าสีเข้มๆอย่างเงี้ยพอถือเข้ากับกระเป๋าที่เป็นลาย louis vuitton นะคะเป็นลาย monogram เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้โดดเด่นขึ้นมาอีก วันนี้โมสพาไปชม Rihanna กับแฟชั่นของเธอนะคะที่เธอถืออยู่หลายๆใบหลายๆแบรนด์ด้วยกันนะคะแล้วก็ใครที่อยากให้โมสเนี่ยพาไปดูแฟชั่นของนักร้องหรือว่าเซเลบริตี้คนไหนอีกนะคะเดี๋ยวจะจัดมาให้แบบจัดเต็มเลย ซึ่งในคลิปนี้นะคะใครเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโดดเด่นจังเลยการ styling ของเธอเนี่ยมันเก๋จังเลยอยากจะเอาไปปรับตามเนี่ยเชิญได้เลยนะคะนะเป็นคนที่แบบจับอะไรมาใส่กับอะไรมันก็ดูดีมันดูแบบดูสวยไปหมดเลยอะทุกคนคุณคิดยังไงบ้างคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะหรือว่าเป็นแฟนของ Rihanna ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวของแฟชั่นแบรนด์เนมกด subscribe กดติดตามไว้ได้เลยโมสจะอัปเดตเรื่องราวของแฟชั่นแบบวงในในแบบของอดีต SA ให้คุณแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยนะคะเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย